สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องไทเกอร์โอมนะคะ อันนี้ก็อยู่เหมือนเดิมทุกคนติดสวนเหมือนเดิมอยู่คนเดียว ทุกคนน่าจะอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทานข้าวเที่ยงกันอยู่ เพราะวันนี้ซื้อไก่มาซั่วซื้อไก่มาซั่วนะคะ แล้วก็ทีมงานก็ทำห้องน้ำกันอยู่ อันนี้ก็บรรยากาศฝนตก นี่ทุกคนบรรยากาศด้านนอก ฝนตกนะคะ เป็นคลิปแรกของวันของไทเกอร์โอม เดี๋ยวก็เอาบรรยากาศ ที่ไปส่งพี่โอมนะคะเข้าหอพักนะรายงานตัวนะคะ ที่มหาลัยมาให้ดูกันนะคะก็อาจจะไม่มีละเอียดหมดนะคะ ทุกคนที่เหลือก็ให้เขาตัดสินใจเอง <laughs> อ่า ก็ เป็นบรรยากาศที่นานะคะ วันนี้ก่อนจะดูบรรยากาศที่กทมเราดูบรรยากาศที่ลานปู่ปาริจิตก่อนตอนนี้ ฝนตกทุกคนฝนตกนะคะ ที่กกอกก็ ฝนตกเหมือนกันเห็ดเผาะออกแต่ไม่กล้ากินทุกคนมันแพงมาก <laughs> มันแพง โห เห็ดเผาะแพงเรากินตอนที่มันราคามันแบบปกติแล้วมันเยอะแล้วดีกว่า ก็เป็นบรรยากาศนะคะชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ วันพฤหัสบดีที่ฝนตกทุกคน เมื่อวานนี้ ไม่ตกแต่ว่าป้าป้าไปสกลเนี่ยไปสกลก็คือตกตลอดทางเลยแต่ตั้งแต่วานอนไปยันกาขาไปยันขากลับทุกคนแล้วก็เมื่อคืนนี้หน่อยนึงแล้วก็วันนี้ตกอีกนะคะถือว่าฝนก็ตกบ่อย อากาศก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ถ้าฝนหยุดปั๊บเนี่ยมันก็อากาศมันก็ร้อนๆเหมือนเดิมทุกคน นะ เพราะว่ามันต้องตกแบบ หลายๆวันกระหน่ำกระหน่ำเข้าไปอะไรเงี้ยมันถึงจะแบบชุ่มฉ่ำนานๆ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนถ่ายบรรยากาศฝนตกให้ดู หลายๆที่ก็ไม่ตกหลายๆที่ก็ตกไม่หยุดเหมือนกัน แล้วก็ไปดูบรรยากาศ พาลูกๆไปกรุงเทพเมื่อกี้นี้นะคะเข้าเมือง <laughs> เข้าเมืองเข้าเมืองแล้วก็พาลูกกินอะไรที่แบบเออเขาอยากกินอะไรประมาณนี้ทุกคนนะก็มากินแถวขอนแก่นแหละนะไม่ได้กินแถวในเมืองไม่ได้กินแบบร้านหรูหราอะไร <laughs> ก็ พาเขากินสเต็กนะพอกินสเต็กอะไรสองร้อยสองร้อยกว่าบาท นะทุกคนก็ ประมาณนั้น เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะก็เอามารวมๆไว้แล้วก็มาลงในคลิปช่องไทเกอร์โอมอีกทีหนึ่ง โอเคทุกคนไปค่ะฝนปล่อยก็ให้ฝนตกตรงนี้ไปก่อน ชุ่มฉ่ำไป
กำลังระบาด
เออมันอยู่อิตาลีไม่เป็นไรเอาญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
ไปเอาญี่ปุ่นมาแก้นี่
ไทยอเมริกา ได้คนละประเทศกันไม่เป็นไร
ผ่านช่วงนี้ไปก่อนลูก
โอ้มันไปถึงชายหาดเลยเหรอ
เนี่ยอะไรเนี่ย
นี่เป็นแผนที่ทุกคน เราดูแผนที่ก่อน
ที่เขามาซื้อตั๋วไง
มาซื้อตั๋ว
นี่จริงๆอยู่สถานีประมาณ
เหรอ
เอ็น สิบห้าสิบหกแล้วก็เราก็ต้องลงไปที่ เอ็น เก้าก็คือลาดพร้าว
อ๋อ
ทางแยกลาดพร้าว
อ๋อ
แล้วก็ค่อยไปหาอีกที่นึงก็ค่อยไปหาอีกทีนึง
<laughs>
แล้วคงอยู่แถวนั้นแหละ
ไปพี่แอนไปซื้อตั๋วแล้ว นี่
โอ้ย
ไหน
หน้า
ร้อน
ทำไมเราหัวล้าน
เอามา ป้าใบหนึ่ง
อืม
นี่ทุกคน
ไป
ไปเราลุย แตะแล้ว ต้องดูไหนอีกเนี่ย <laughs> ทุกคน ไป ไปกับพี่แอนแหละ อุ้ยทำไมบันไดมันไวเลยวะเนี่ย บันไดมันไวมาก
ใช่
ฮะ
มันในของคนรีบ
ฮะเกือบก้าวไม่ทันเหรอลูก
มาไม่ทันก็ตก
โอ้โหเกือบก้าวไม่ทันเลยเมื่อกี้
ก็เหมือนเครื่องบินอ่ะ
เราขึ้นบันไดเลื่อนทุกคนเมื่อกี้ป้าเกือบก้าวไม่ทันมันไวมากเลย
ไม่มา
ฮะกางเกงให้พี่โอมนะทุกคน กางเกงอะไรนะ ยูนิโค อะไรโกโก้นี่แหละ
แต่ว่าตอนนี้ป้าติดปัญหาตรงไหนคะ
ฮะเอาไอแอนก็กระมนก็พามากินอะไรไม่รู้นี่
ไม่ตอนแรกอะเปิดอย่างนี้
ฮะกินยากขนาดนี้เลยเนี่ย
นี่อย่างนี้
ฮะ
ดึงออกมาแล้วก็ดึงไปรอบนึง
อ๋อดึงหลายรอบ
ดึงปึ๊กเออดึงออกมาปึ๊กเลยอย่าให้หลุดนะจับแน่นๆนะ
ดึงอันนี้ก่อน ฮะไหนหลุดเหรอ
จับ จับแน่นๆนะเออ
อ๋อดึงดึงงี้แล้วทำไงกันเนี่ยมันปิดรู
จิ้มลงไป
รูนี้
แล้วกดนี่ไงกดก่อนนี่
รูนี้ ฮะ
กดลงมา
กดกดเข้าไปมันไม่รั่วข้างล่างอะลูก
เอามันไม่ร่วง อ๋อ
กดไม่ลงลูก
อ๋อไม่ไม่ไม่ฝากก่อน
นะ ฮะฮะ
ต้องแกะออกมามันมีมันมีพื้นอีกชั้นหนึ่ง
แกอะไรลูก
เอาถือก่อน
ฮะ โอ้ยจะได้จะได้กินแค่นี้เหรอมันต้องเปิดฝาเหรอลูก
มันมีกระดาษนี่ไง มันจิ้มไม่เข้า
มันใช่เหรอแอน
ไหน
นี่
ไม่ไม่ มันไม่มีรูอยู่ลูกมันมีรูอยู่
จิ้มลงไปเลย
อ่า อ่าไหนดูสิ
ถ้ารู้สึกว่ามันเคี้ยวไม่เข้าก็นั่นแหละกระดาษ
ปิดให้แน่นนะลูกอ๋อ
นั่นแหละเชื่อเข้ากันเลยกระดาษ
อ๋อจิ้มลงไปเลยเหรอ
เออนะมา
อ่าอ่าเปิดเปิด
ไอ้หลอด
นี่ของหนูของหนูอยู่นี่ของหนูอยู่นี่
มันจิ้มไม่ลง
นี่เฮ้ย
อ่าเรียบร้อย
เฮ้ยดังป๊อก มีกระดาษ
ไหนรีวิวซิ
นี่คืออะไร
เนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
อร่อยอร่อย
แบเฮา
Bear House หมีบ้าน
บ้านหมี
ฮะ
บ้าน
บ้านหมีเอาเหรออ้าวก็ bear ก็หมีไง house ก็บ้านก็บ้านเขาหมีมั้ย
มาตั้งแต่เป็นยูทูบเบอร์เมื่อก่อนเขาเมื่อก่อนเขาเป็นมนุษย์ ตอนนี้เขาเป็นเจ้าของร้านชาแบบทั่วประเทศแล้ว
อืม เหรอ
จิ้มไม่หนี
แต่มันอร่อย อร่อยมากจะเหนียวหนึบๆเขามีกระเป๋าสวยให้ด้วยเนี่ย มาซื้อสามอัน
จริงๆมันใส่ได้สี่อันเต็ม
อืมมีกระเป๋าให้ด้วยสวยมากเลย
กูแน่นมากแต่ว่า
วันนี้จบคลิป
จบคลิป
แบบว่าเอาแบบไม่แต่งหน้าแล้วเอ้ย
จบการเดินทางดีกว่า
จบการเดินทาง
การเดินทาง
วันนี้ด้วยชานม
จะเป็นอะไรเซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลลาดพร้าวสิ ครั้งแรกที่เรามาเดินเซ็นทรัล ครั้งแรก โดยนั่งรถไฟฟ้า ซึ่งเกือบจะก้าวไม่ทันเพราะว่า รถไฟฟ้าทำไมบันไดเลื่อนมันไวมากเลย
ชั่วโมงเร่งรีบของคนเยอะ
เออเกือบก้าวไม่ทัน บันไดเลื่อนมันไวมากแต่อยู่ห้างไม่ไวนะอยู่ห้างเราก้าวทัน แต่ตรงรถไฟฟ้าน่ะ ก้าวเกือบไม่ทันมันไหลลิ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 เลย
ไป
ไปเลย
แต่ที่มันก็มีหลายร้านนะ ร้านไอติมก็มีร้านไอติมก็ร้านที่แม่บอกไอ้คล้ายๆไอ้ป้ายแดง
ไม่อีกแล้วนะแม่ ก็ปีกไก่ค่ะ เดี๋ยวให้ลูกไม่ภาคสวยนะไม่ค่ะภาคสวยอะไรนะ
อันนี้น่าจะเป็น ไอ้มันฝรั่งบดหรือเปล่า ดูบ่อย
มันจับอย่างนี้จับเหมือนพี่แอนที่ลูกเห็นไหมนะจับส้มอ่ะ
อาหารที่เนื้อจะเอาอะไรเยอะ
อ๋อเหรอ
เราไม่ใช่ผู้ดีทำอะไรเยอะ เรามากินเราไม่ได้มันแบบทำอะไร
อ่ะเออ กินไม่ได้เลยลูก อันนี้กินอันนี้กินได้เปล่า
ไม่รู้ผมชอบมันบดไหมอาจจะไม่ชอบ
เขารอเนื้อนะกินก็อิ่มก่อนเนาะ นี่เฮ้ยมันมีหน้ายิ้มด้วยลูก ซอสมันหน้าโมโหแล้วเมื่อกี้มันยิ้มอยู่
ไหน
นี่ไง อ่ะดูนี่ดิตอนแรกมันยิ้มอยู่แล้วมันไอ้แอนกวักมันก็มันเป็นแบบ อ่า
จินตนาการได้ยังไง
ข้าวเลย น้องเขาแจ้งแล้ว ปลอดภัย